ไม่เปล่า
เยี่ยวค่ะ
เปล่ากินอะไร
เยี่ยวค่ะ
เอาอีกไหม แม่ให้อีกเม็ดนึงอ่ะ มือมา
เอ๊ะ แบ่งสิแบ่งบ้านสิ แบ่งมาสิ
มาให้ป้าหน่อย
ว้า
ให้ป้า ให้ไหม
ว้าเที่ยวขนาดไหนยังไม่เคยกินของไอ้นี่นะ ของงานเภสัชกรรมอาหาร
สูบบ่แซ่บจากเม็ด น้ำตาลก็ยินหน่อยอยู่หรอก เป็นไง แซ่บไหม
โอ้โอ้เห็ดตาสมตาหวานก็
แซ่บไหมเปล่า เออ
เที่ยว
ยาว เออ แม่ซ้อมเบิ่งเป่าไม่แต่เสียสีเขียวว่าไปมา เป่า
ไป
พอแล้ว สองเม็ดพอแล้ว